พยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ 24 ชั่วโมง และลมที่ระดับ 925 HPA 750 เมตร 15 วันล่วงหน้า ระหว่าง 19 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 68 จากแบบจำลองของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF วิเคราะห์และพยากรณ์จากแบบจำลอง ช่วง 19-26 พฤศจิกายน 68 เป็นช่วงที่ลมหนาวแรงขึ้น ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามัน ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ต้องระวังฝนตกสะสม ระวังน้ำท่วมขัง น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลัน เตรียมพร้อมรับมือ คลื่นลมแรงขึ้น ชาวเรือ ชาวประมงเดินเรือด้วยความระวัง ส่วนประเทศไทยตอนบน ฝนน้อย แดดดี เก็บเกี่ยวและตากผลผลิตได้ เตรียมรับลมหนาวกันยาวๆ ซึ่งคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงถึงแรง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องหลายวัน อุณหภูมิจะลดลง ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนพื้นที่กทมและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า ยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด เตรียมวางแผนท่องเที่ยวต้อนรับอากาศได้ แต่ให้ระวังอัคคีภัยและลมแรงในพื้นที่ภาคอีสาน ส่วนปลายเดือน 27 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 68 มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมจะมีกำลังอ่อนลงบ้าง ลมอ่อนลง ฝนยังมีน้อย เกิดขึ้นได้ช่วงที่ลมเปลี่ยนทิศ มวลอากาศเย็นยังมีเสริมลงมาเป็นระลอกละลอก ส่วนภาคใต้ฝนจะเริ่มลดลง การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลอง เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจ การติดตาม